ใส่น้ำปลาร้ากับอะไรนะ มะนาว ปลาร้ามะนาวมะนาว เอาลูกใหม่เมื่อกี้ไม่มีน้ำเลยลูกเมื่อกี้ Thank you so much. Hello my friend มากินซุปหน่อไม้ด้วยกันนะคะ <laughs> น้องดาวหัวเราะอะไร <laughs> หัวเราะอะไรเอ่ย ตำในครกมันก็ไอ้นี่ไป ในกระมังก็เล็กไปซะแล้วเนี่ย ดูออก มาเป็นยวงเลยมาเป็นยวงเลย จะกินได้ไหมเนี่ย ทำยังไงไม่อร่อยอ๋อเรายังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงไอ้นั้นเลย ใช่ไหม เรายังไม่ได้ใส่ผงปรุงรสมันเลยไม่นัว มันไม่อร่อยเราก็บอกว่ามันไม่อร่อยนะคะ <laughs> ถ้ามันอร่อยเราก็จะบอกว่ามันอร่อย ใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะเขาบอก เราก็ไม่เยอะเต็มที่ เราก็เยอะแค่ประมาณสองช้อนชานิดๆช้อนชามันไม่ใช่ช้อนชานั่นเนาะมันเป็นช้อนแบบตักไอติมอะตักขนมเล่นอะ ผักก็ไม่มีจะจิ้มนะคะวันนี้ น่าจะโอเคแล้วกลิ่นมาแล้ว ชิม3 รอบ <laughs> อันนี้โอเคแล้ว พอได้หน่อยพอได้หน่อย เมื่อกี้ยังไม่ได้เลย ชิมไป3 รอบ4 รอบอ่ะ โอเคแล้ว ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามา จัดจานกันเลยนะคะ มาค่ะ จัดจานจัดจาน เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะ จัดจานแป๊บหนึ่งนะคะ Thank you so much I love you นะคะ